อ่าน้องตัดกลับบ้านแล้วเหรอครับ
กลับบ้านยัง
กลับบ้านยังลูก
พูดดัง
อะไรครับ
โรงเรียนวันแรกสนุกไหม ฮะ หนุกดิโอ้ ได้กินติมด้วยเหรอ ติมอร่อยไหมลูก
อะไร
โอ้พรุ่งนี้มาอีกหรือเปล่า
ๆพรุ่งนี้มาอีกไหม
มาอีกที่
มาอีกดิ
พรุ่งนี้น้องตันมาโรงเรียนอีกเหรอ
ใช่
มากับใครพรุ่งนี้จะมากับใครลูก
มากับยาย
กับยาย
ยายมาส่ง
ไปจะเอามาส่งกัน
เออยายจ๋ามาส่งน้องตัด
วันนี้กินข้าวกลางวันยัง
กินแล้วติ
กินข้าวกลางวันยังลูก
กินข้าวแล้ว
ไปกลับบ้านกัน
จะใช้ไหน
ไปเดินเลย
โน้ตเรียกพี่เฟิร์สดิ
รถ รถอยู่นู้น
เฟิร์สเรียกพี่เฟิร์สอะ
เฮ้ยขึ้นมอเตอร์ไซค์
อะไรนะ
ขึ้นรถรถไฟแกเนาะ
เออรถตะแคงอยู่ข้างนอกไง
ได้
กลับบ้านเลยนะ ดื้อไหม
ยังไงมาถามว่าถามแม่ไง
นี่นะครับน้องไนตรัสนะครับก็มาเรียนโรงเรียนวันแรกใช่ไหมลูกมากับใครเนี่ย
แล้วกับแม่แท้
มากับตาแค่อ๋อนี่มาโรงเรียนวันแรกสนุกไหมลูก
โอ้
สนุกอ่าได้กลับบ้านแล้วโอเคคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
บายก่อน
วันจะแก
ไม่ใช่คันนี้ลูกไม่ใช่คันนี้
บายบายก่อน
อ้าวบ๊ายบายก่อน ดีๆดิ
บาย
บาย